โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยังคักๆโอ้
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอาเอา
โอ้โอ้
ตายโอ้
นี่โอ้ยพอนะ
ตาย
เออ
บอกว่าจะมาบอกว่าจะมาแห้งหลาย
ใจล่ะ คือมาแห้งแท้ ลุกขึ้นบ่ล่ะประเทศนี้
เออ
ปากขาบเจียงเลย
ที่ไหนปากแตกเลยประเทศนี้
เป็นยังไง ฮะ
เป็นไงน้ำตากระแตก
ตายตาแดงครึ่งดิ เป็นยังไงสวัสดีครับ โอ
พูดเพิ่นพู
้
นั่ง
ครับ
อาจารย์ในนั่งตอนเงาเงือกเงือกอืม
ตอดเงาเงือกเงือกเลยอาจารย์ท่าน
มาเที่ยวนี้นั่ง
อืม
ทึกของ
นั่ง
เลี้ยงเลยตัวนี้
เป็นไงปู ได้ฝันหาฝันเห็นปูวะ โอ้หัวปากตอนเงาเงือกว่าเนี่ยเนาะ
อืม
ไอ้เนาะ
ฝันเห็นปูวะปูมาวะ
ปูมาหาบ่
ปูมาหาวะ
ใจเย็นเย็น
โอ
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็น้
ปูมาแล้วปูนี่ปูว่าใจเย็นเย็น
เย็นเย็น
งวดว่าหานบอกหาหาอ่ะดิ
ห้าห้า
อืมคงท้ายบอกหาหนึ่งวะนะบ่ได้
ทำอาหารเนาะ
สามห้าห้า
สามห้าห้ากับหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งศูนย์
ตัวหนึ่ง หลังเนาะ
อืมแล้วว่าคงสุดท้ายนี่ มวยบ่โทรหาป่ะนะ
สมุติเลย
เออโทรหาแต่ว่าบ่ได้เดียวว่าได้คงสุดท้ายได้หาหนึ่ง
ลอย
แต่มุดถือเป็นร้อย
สมุด
เออ บอกตะมดตะมดถึกบ่นี่
ก็มีที่น้องสมุด
ฮะ
ถือหลายบ่
นี่
ตะมุดถือหลายบ่
จะแล้วผมลง
เออ
ตะมดนี่
งวดนี้เป็นจังไดฝันเห็นปูแหยายกระทองมาหาบ่ มาอยู่
ด้วนด้วน
ฮะ
ด้วน
บักด้วนมาหา
เออ
บ่น้องน้องไส้บ่มาหา เป็นหยังมันจังมาหา
ก็มาขึ้นหรอ
ฝันเมื่อคืน
น้องบาตันบาโต
นุ่งผ้ากสันมาหา
ขึ้น
น้องไส้จะคือบ่
เออ
น้องไส้มาหาบ่
ลมแรงที่ตก
มันมาเห็นหยัง
ไปหา
ฮะ
ปลา
มันไปหา
เออ
น้องสายตายแล้วเตี๋ย
เออน้องไส้เพิ่น ไปกินเหล้าเจอกับน้องไส้ตัว
อืม
เราเสียเดี๋ยวไปเอาเหล้ามัน <laughs> เนี่ยครับ
อืม
โอ้ โอ้ลมแห้งครับ
แห้งเนาะ
แรงครับ
ลมแห้งคัก
แต่วันนี้เราจะมุนเนาะ
อ่า จะได้เดินนั่งถึงแต่แหยาคันท้องเรื่อยอยู่บ่ ได้ซื้อก็เพิ่นอยู่บ่ ฮะ
ก็ไปเรื่อยล่ะ
บ่ได้เขาไปด้นล่ะ
ครับ
เอาไปตะปูนี่บ่
เอาปูนี่บ่ได้เขาด้นเหล่าเพิ่นว่า
สารปูตานี่บ่ แต่ซื้อได้เห็นบ่ ซื้อมาไหนคือเก่า
ไปเรื่องของตะบุตายตาเมาวิโร
อืม
ตะบุ
เอา นั่งถึงซื้อหอดตะปูเบิ่งเป็นจังได๋เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นอยู่จังได
สวดมนต์
เพิ่นสิได้เลขตัวใด
ลมแรงพี่น้อง
ลมก็แห้งได้ยินบ่น้อนี่เนาะ
อ่ะสวดมนต์
สมมติ
เออ
นั่งสวดมนต์หาเพิ่นเด้อ
คุณยายยังต้อง
อืม
สาวคนหนึ่ง
อืม
คนเดียว
อืม
เอาตั้งใจ
สาวคนอินเดีย
ผมเหงาเรือ
อืม
โอ้
อย่าไปทำมันกุ้ง
เราบอกบ่ค่อยชัดเด้อตั้งใจฟังเราเด้อพี่น้อง
เป็นหวัด
เออ
เป็นบัตรเด้
รับนำมุกวันครับผมหมอบ
อืม
เอา
งวดนี้ นั่งซื้อ กับปูแหให้แน่ นั่งคือยัง
ปึ๊บ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ ยาว
มาดีๆมางามๆเด้อปู่ย่าเอ้ยงวดนี้ จะเฮ็ดเราเด้อ
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยังคักๆโอ้
อ๋อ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เ
ตีปากเสีย
เลือดออกแล้วนั่น
เตะปาก
โอ้ยปู่ว่าจะมาแห้งหลายจะเฮ็ดเราอืม
เลือดออกแล้วนั่น จะจะได้ถือคนถีบบ่บ่เขาจะได้
ตีเตะสิหรอ
ถือเตะ
อ่า
คนเตะเลย
โอ้ตกทวนเลยพี่น้องเอ้ย
ยิงลง
อืม
จากเฟื่องเลย ไผเตะ
เขาเรียกว่าปุ้ยเนี่ย
ปู
อ่า
กูแห
แหตี
อืม
ตีแห้งแท้มาจะได้
ปากแตกเลยเด้น่ะ
จะเตะกับตี
ตีวะ
มันเฮ็ดจะได้จังซี่เลยบ่
มันมาจากไหนมันเนี่ย
ตีบ่
แห้งปัด
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งปัด
เออ
ผมแม่งปัด
ขากองสุด
อ่า
ขากล้องเจ็บเลย
ฮะ
เอา
โอ้
อืมนั่งแล้วเอาปูแหเพิ่น
ฮะ
มาเตะเตะซื้อเพิ่นบอกเลขบอกเบอร์เนี่ยบ่
เดี๋ยวเก่งอัดปากวะ
ถึงหน้าแข้ง
เออถึงไงแข้งอัดปาก
โอ้
ตีบ่
แตกแล้วเขียวฮักเลยนะ
อืม
ไอ้
อืม
ตายเลยถึงกูแหอัดเอา
ตายเลยแท้
ถึงหน้าแข้งอัดเลย
อืม
เอาหมดมันขับเราขับเลย
เออได้บ่เบอร์หนึ่ง
อืม
ยังไม่ได้เลย
ยังพันได้เอา
เอา เอาเฮ็ดเรา
ปกติเราล้มแล้วเราลุกขึ้นมาเราบอกเลยได้แต่ก่อน
เออสิบอกเลย
ยังตีปาก
เตะแล้วเตะก่อน
อืม อืม
เจ้านี่ยังไม่ทันได้ ต้องบังคับเอาบัดนี้
เอา
เอาเลย
เอาบังคับเอาบังคับเอาบังคับเอา
เอาเอาบังคับเอาไหม
เอาเอา
เอา
โอ้ย
เอา
อ้าม
เลือดดังแตกเลย
โอ้เรื่องนี้
เลือดตั้งออก
เลือดดังแตกเลย
อ่า โอ
โอ้ย
เออ้บาด
ไม่ชักขึ้นแน่เลย
เลือดดังดัง
โอ้เลือด
อ๋อ
ออกเลย
ดังออกเลย
ตั้ง
อีดังแดงเลยเอาเอาไหม
โอ้โอ้เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
บังคับเอาให้ได้
บังคับเอาให้ได้
บังคับเอาให้ได้บังคับเอาให้ได้
บังคับเอา
มาหันปูมาถีบก่อนดิ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาไหมแล้วพี่น้องเอ้ย มาไหมแล้วมาไหมแล้ว
โอ้ย
โอ้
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 เออ
ยัง
มาทีเนี่ย
ได้บ่บ่ซินี่โอ้
โอ
มันน่ะ
เอานั่น
้ บังคับเอาพะนะ
บังคับเอา
เป็นจังไดเอา
โอ้ย บังคับเอา
โอ้ดังแตกก็พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเราดังแตก
แอก
หนึ่งห้าแปด
ฮะ
ฮะ
บน
นั่นก็
อะไรก็
เห็นว่า
ฮะ
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
สิบสิบ
หนึ่ง
ถึกทีบ
เทียบ
เดี๋ยวนี้ถึกทีบบ่
หนึ่งห้าแปดเออบาท
เออ
อืมเอาห้องแห้งๆนะห้องตัวใดก็
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
บน
บน
หนึ่งห้าสอง
หลัง ห้าสอง โอ้มีแต่หาจริงนะพี่น้องเอ้ย
หนึ่งห้าแปดแล้วก็ห้าสองบ่
ห้าสองบนหนึ่งล่าง
อืม ทำนี่บ่
แล้วบน
ฮะ
บอกแล้วว่าซื้อนี่
บอกเดี๋ยวนี้สิให้ซื้อบ่นี่ให้แม่นบ่นี่
อ๋อ
ฮะ
ร้อยคูณร้อย
ให้ร้อยคูณร้อยเลย
ครับ
มันจะได้พอนั่นบ่เอาพันคูณพันหรือเปล่า
อ๋อก็บอกเจ้าตัว
ก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่หมู่เจ้า
ใส่ซื้อซ้ำใดนี่เอ้างวดนี่มันใจซ้ำใด
แล้วผม เคยเห็นตัวไหน
อืม
พัน
อืม
เอาเลย
ฮะ
ฮะ
หนึ่งแปดห้าวะ
อ่า
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
หนึ่ง ห้าแปดเนาะ
อ่า
ห้าสอง
เขียนแล้ว
อืม
อ่า
อืม
ให้ซื้อครับ
ลังเลือก
ฮะ
อืม
ตัวละ
บน อีกร่างห้าสอง
อืม
ตะปู มาเรื่องกัน
อืม
มาด้วน กันกับมาคอย
ตัวเดียวกันเลยบ่
ตัวเดียวตัวด้วน
ให้ซื้อตัวเท่าไหร่
เดี๋ยวแต่
อืม
บนคุณคุณ
ให้พูดเลย
คุณ จะบ้าน
เอาซ้ำใด
อ๋อ
พันคูณพันเลยบ่ไม่จะได้
อันคุณมัน
บ่
เออ
มันใจขนาดนั้นเลย
อ่อนตัว
อืม
ตัว เอาถือให้พี่น้องเบิ่งมาดิ
เบิ้งให้พี่น้องเบิ้ง
อืม เอาถือไว้
จับจังซี่เด้อนี่
เออ จับดีๆเด้อให้พี่น้องได้เบิ้ง
อ่า
เออ
นั่นละนั่นละชัดบ่จะป้า
ใส่เบิ้ง
เออ
เชงบ่เออนั่นละ
ตัดตัดเออนั่นละแม่นบ่นี่ตัวนี้
ถึงบ่ตัวนี้บ่
โอ้ยแห
เออ
อืมตู้แห
ดูแฮ
อยากจะต้อง
อืม
เออ
ยากระทง
อย่ามองกับยาเปิดมาขอเลย
เออ
อาเป็นสิ่งเด้อ
อืมอืม
ให้กันถึงเออ
เรื่องของหมู
อืม
อืม
ของหมู
อืม
กับเบียร์
อืม
อืม
กับสม
กับน้ำส้ม
อืม
อืม
ถ้าออกถ้า
ตะปู
อืม
ออกสองตัวสามตัวนี่บ่ถ้าออกสามตัวนี่บ่
เออละ
เราให้ใกล้ตัว
อืม
อืม
เอาสามตัวตรงๆเลยได
จับตรงตรง
เออ
พันคูณพัน
คุณพัน
อืม
เราว่าพันบ่ออก
พันหนึ่ง พันคูณพันเลยเนาะ
นั่นบอก
หนาวหนาว
แล้วเนาะ
โอ้นั่นชื่องานเหาะ
เออ
งาม
โอ้งามเราว่า
หนังสืองานตัวนั้นมัน
แม่แม่
งามเนาะ
อ่า
จังหวะ
เออ
มา
งามเลยเนาะ
งามงามงาม
หนึ่งห้าแปดห้าสอง
เออ
อาจารย์พันธ์นะครับ สื่อ ปู่แห
อืมยาย
ได้แล้วครับสิบเจ็ด
ยายขันทอง
เรื่อง
มกราคม
ผู้
กัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
แหยายขันทองนะ
ด้วย
นะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ครับ โอเคครับผมอ่ะขอบคุณหลาย ๆ ครับผม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม